สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน ผู้ติดตาม ฮานอย ของ ปูขุนอยู่เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันที่สิบแปด ฮานอย บ่ดีปานใดพี่น้องมื้อนี้ได้สองน้อย ได้สองน้อยบ่เก่งบ่เก่ง ได้สองน้อยสอง ตัวหนึ่งเข่าจอตัวกลับน้อยสุดท้ายเปิด น้อยแรกกับน้อยสุดท้าย ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ตอนเนื่องซุมื้อก็คือจังไข่อยู่ มื้อนี้บ่ดีปานใดเอาไหมพี่น้องมื้ออื่นจังว่ากันใหม่เนาะ วันที่สิบเก้า ก่อนสิไป เบิ่งวันที่สิบเก้าก็เบิ่งวันที่สิบแปดก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ย้อนหลังก่อนเป็นจังได เบิ่งย้อนหลังเบิ่งของมือ มื้อนี้ก่อน วันที่สิบแปดฮานอยเฉพาะกิจ ที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเฉพาะกิจจับคู่ สี่เก้า สามเก้า สามสี่ เจ็ดสี่ วิ่งสี่เก้ากลมเด่นสี่เก้า ล่องเจ็ดสี่ เข้ารูดเก้าพี่น้องได้ เก้าสอง สี่ขันขึ้นหลักร้อยตัวหนึ่ง พิเศษ จับคู่ศูนย์ห้า ห้าหก หนึ่งเก้า หนึ่งห้า วิ่ง ศูนย์ห้ากลมเด่นศูนย์ห้า ล่องหนึ่งห้า สามตัว ห้าศูนย์ห้า ลุดพี่น้องลุด ปกติ จับคู่ เก้าสี่ ห้าสี่ ศูนย์สี่ หกสี่ วิ่ง เก้าสี่ กลมเด่น เก้าสี่ ล่อง ศูนย์สี่ สามตัวเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสี่ ลุดพี่น้อง วี ไอ พี สามเจ็ด แปด เจ็ดหนึ่งสอง เก้าหก วิ่ง สามเกตกลมเด่นสามเกตล่องหนึ่งสอง ไปเข้าจอเก้าหกพี่น้องเป็นหกเก้าเข้าจอ เข้าสองหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมือนี่บ่เป็นทาปานใดขออภัยเอาไหมพี่น้องวันที่ สิบเก้าเอาไหมมืออื่นเอาไหมเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวใดก็มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กัน คันมีโฆษณาก็อย่าขวมกันเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจปู อย่าขวมอย่านั่นโฆษณาปูเด้อ ห้าน้อยจับคู่ เฉพาะกิจจับคู่ เก้าหก เก้าหก เก้าสอง เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่ วิ่ง วิ่ง เก้าหก เก้าหกวิ่ง สามตัว สามตัวสี่เก้าหก เก้าหก สี่เก้าหกแล้วก็เก้าเก้าหก เก้าหก เก้าเก้าหกสามตัวสี่เก้าหกสามตัว วิ่ง เก้าหก กลมเด่นเก้าหกจอหลุด ล่องเก้าสี่จอหลุด พิเศษ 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 เศษจับคู่ เกตศูนย์ เกตศูนย์ สามสี่ สามสี่ สามศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดห้า วิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์วิ่ง สามตัว เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์สามตัวเจ็ดเจ็ดศูนย์สามตัว วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเด่นเน้นเจ็ดศูนย์ ล่อง เจ็ดห้าจอหลุด ปกติ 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 จับคู่ เจ็ดหก เจ็ดหก สามสี่ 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 ห้าหก ห้าหก หกสี่ หกสี่ วิ่ง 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 เจ็ดหก เจ็ดหก สามตัว สี่เจ็ดหก เจ็ดหก สี่เจ็ดหกหกเจ็ดหก เจ็ดหก หกเจ็ดหกสามตัวสี่เจ็ดหกสามตัว วิ่งเจ็ดหก กลมเด่นเจ็ดหก จอหลุด ล่องหกสี่จอหลุด วี ไอ พี เอานี่เอาสีแดงไปเขียน หลง วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ ห้าหก ห้าหก สามห้า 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 ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ห้าสอง ห้าสอง วิ่ง วิ่ง ห้าหก ห้าหกวิ่ง สามตัว ห้าห้าหก ห้า ห้าหก สองห้าหก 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 สองห้าหกสามตัวห้าห้าหก สามตัวห้าหก วิ่ง กลมเด่นหาหกจอรูดพี่น้อง จัดให้เต็มๆเด้อพี่น้องเด้อหาสองจอรูด เอาให้คักๆจัดให้มวนๆเลยพี่น้องเด้อ หลุดจังสี่บ่รุ่นมือเอื้อนนี่ได้สี่รอบพุ่นสี่รอบห้ารอบพุ่นละพี่น้องแต่เก่าเป็นจังซั่นเด้อ สังเกตเบิ่ง ถ้าได้สองมาสี่มาหกมาเจ็ดไปโลด สองเด้งสามเด้งไปโลดพี่น้อง บ่ค่อยผิดพลาดดอก บ่ได้เอา เบอร์โทรลงโดนล่ะเอาเบอร์โทรลงก่อนที่มีผู้ ส่งเลขงามๆมาให้เบิ่ง ศูนย์หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้าแปด ห้าแปด เบอร์โทรธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเบอร์ไลน์เด้อกดเข้าไลน์บ่บ่เห็นนี่เบอร์นี่ กดเข้าเบอร์ธรรมดาเบอร์ไลน์มีอีกเบอร์หนึ่งบ่ได้เอาลง เบอร์นี้บ่แม่นเบอร์ไลน์เบอร์ธรรมดาโทรกัน ธรรมดาบ่แม่นไลน์ มื้อนี้วันที่สิบเก้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันที่ สิบแปดบ้าดีปานใดพี่น้อง ของมื้อวันที่สิบแปด เขาบ่เต็มที่พี่น้อง เหยียบเสียแซมเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นทา แซมบ่มีเลยแซมบ่เขา เหยียบเสียเข็มขัดพี่น้อง แต่ว่าก็ใครอยู่ ยืนได้อยู่ สองรายการอยู่พ่อได้ พ่อได้เว้าให้พี่น้องได้ฟังต่ออยู่เนาะ เว้าเด่นเว้าม่วนไปเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นก็เอาคืนคือเก่านั่นละ บ่เคยเสียแซมดอก โดนๆจังมีหลุด บ่มีจักเที่ยเที่ยหนึ่งดอกพี่น้องกัน เขารอบสองรอบนี่ก็เขาก็อยู่จังซี่ล่ะเขายืนได้อยู่พี่น้องเด้อ เขาไปได้อยู่ ฮานอย ของปูคุณ ให้ติดตามก็คือช่องตาขุนพารวยเลยพี่น้องช่องสิบหกพารวย ปิดไปแล้ว ฮานอยวันที่ สิบเก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกเฉพาะกิจ เอาให้มันๆนะมื้อนี้พี่น้องมื้อมื้ออื่นมันๆแล้วพี่น้องเนาะ จัดคักๆแล้ว คิดว่าเอาเต็มๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จัดคักไว้เด้ คัดกรอง ถ้ามันพลาดจังสีตะเกามันขึ้นมาดิพี่น้อง มันขึ้นมาว่าปลวดมันพลาดสองแต่บ่พลาดหมดแต่ว่าได้ สองน้อยอยู่พอได้เบิ่งอยู่ เฉพาะกิจกะจับคู่ เก้าหก เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าสี่ วิ่งเก้าหก คมเด่นเก้าหกล่องเก้าสี่ สามตัวกะ สี่เก้าหก เก้าเก้าหก พิเศษเจ็ดศูนย์ สามสี่สามศูนย์ เจ็ดห้าวิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเด่นเจ็ดศูนย์ ล่องเจ็ดห้าสามตัวกับเจ็ดเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ ปกติ หกเจ็ดสามสี่ห้าหก หกสี่วิ่ง เจ็ดหกกลมเด่นเจ็ดหก ล่องหกสี่สามตัวสี่ เจ็ดหกหกเจ็ดหก วี ไอ พี จับคู่ห้าหกสามห้าศูนย์ห้า วิ่งเฮ้ย ห้าสองวิ่งห้าหกกลมเด่นห้าหกล่องห้าสอง สามตัวก็ห้าห้า ห้าห้าหกสองห้าหก พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อมักกะจัดขัดกะพาน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ปูน้ำแน่เบิ่งโฆษณาให้ปูน้ำแน่ปูว่าโฆษณาเข้ามาแล้วล่ะ อย่าข้ามโฆษณาปูเด้อให้กำลังใจปู กดไลค์กดยกปูให้ปูแน่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนผู้ติดตาม อยู่ดีสบายอยู่สุขสบายได้เงินน่องท่องไหลอย่าเก็บอย่าจนกัน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่รอบต่อไปพี่น้องเอ้ย สวัสดี